สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวคาเฟ่เส้นแม่ริมนะ ร้านไม้เฮือน 60 ค่ะ ที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศของสวนร่มรื่นมากสวยมากค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูบรรยากาศกันค่ะ บรรยากาศที่นี่คือจะร่มรื่นมากเลยนะคะ ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่เชียงใหม่อีกหนึ่งที่ที่ จัดสวนออกมาแล้วสวยมากนะคะ เก่งชอบเพราะว่าที่นี่ร่มรื่น มาก ที่นี่จะแบ่งเป็นโซนนะคะ โซนคาเฟ่ จะอยู่ อ๋อ เดี๋ยวบอกก่อนที่นี่แบ่งเป็น2โซนนะคะ เขาจะมีโซนคาเฟ่และโซนร้านอาหาร อันนี้เก่งพาเข้ามาทางด้านโซน1นะคะ จะเป็นคาเฟ่อย่างเดียว เดี๋ยวจะมีโซน2ด้วย โซน2เนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นคาเฟ่กับร้านอาหารนะคะ พอเรามาถึงปุ๊บเราก็จะมาสั่งเครื่องดื่ม และขนมที่ตรงนี้นะคะ พอสั่งเสร็จจ่ายเงินเสร็จแล้ว พอน้องเขาเสร็จปุ๊บเราต้องมารับเครื่องดื่มเองนะคะ แล้วก็ไปเลือกจุดที่จะนั่งทานได้เลยนะคะ เพราะว่ามี โซน ที่เป็นห้องแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีโซนที่อยู่ในสวนค่ะ แต่เวลามาที่นี่ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะนิยมนั่งกันในสวนนะคะ บรรยากาศจะร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้ที่นี่คือสวยมาก ใครที่ชอบถ่ายรูปนะคะ บอกเลยว่าถ่ายรูปสวยทุกจุดเลยค่ะ สวนสวยมาก จะปล่อยไอหมอก แทบตลอดเวลาเลยนะคะ ที่มีลูกค้าอะค่ะ เดี๋ยวมี ทางเดินไปทางโซน2ด้วยนะคะ สามารถนั่งกันได้ทุกจุดเลยค่ะ เก่งมาหน้านี้คือไม่ใช่ช่วงที่เป็นไฮซีซั่นนะคะ แขกก็จะไม่เยอะ ถ้าช่วงปีใหม่มานี่คือแบบคนเยอะมากค่ะ แล้วที่นี่ เท่าที่รู้คือเหมือนเขาจะมีเป็นตลาดอยู่ทางด้าน รอยต่อระหว่างโซน1กับโซน2ค่ะ ถ้าใครที่มาเป็นหมู่คณะเยอะๆก็ มีโต๊ะใหญ่เดินมานั่งแบบนี้กันได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกจุดจะจัดไว้ให้ถ่ายรูปค่ะ อ๋อ ตรงนั้นเขาน่าจะกำลังสร้างเพิ่ม มีลานจอดรถนอกจากหน้าร้านแล้วมีลานจอดรถด้านในด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปโซน2กัน เนี่ยค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่เขาทำเป็นเหมือน มาให้ขายพวกของพื้นเมืองนะคะ แล้วก็มี ชุดเหนือด้วยค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปโซน2เลยนะคะ มีทางเข้า ได้หลายทางนะคะ เข้ากันมาจากทางโซน2ได้เลยนะคะ ถ้าบางคนแบบเลย จอดจากโซน2แล้วก็เดินมาโซน1ได้ค่ะ ทางเดินเชื่อมจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีให้ถ่ายรูปกันตลอดเลยค่ะ กล้วยไม้สวยมาก ที่บ้านเก่งก็ปลูกกล้วยไม้เยอะนะคะ ไม่เห็นมีดอกแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้เป็นคาเฟ่ โซน2โอ้ สาวๆที่ชอบถ่ายรูปต้อง มากันแล้วล่ะ มีร่มให้ด้วย อันนี้จะเป็นโซนคาเฟ่ในโซน2นะคะ มีน้ำตกอยู่ทางด้านหน้า นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเลยแล้วกันค่ะ ที่นี่จะเน้นจัดสวนสวยมากเลยค่ะ ส่วนร้านอาหารมีที่นั่งทั้งชั้นบนและชั้นล่างนะคะ มีอาคาร1อาคาร2ด้วยค่ะ ช่วงที่ต้องรองรับเวลานักท่องเที่ยวมาเยอะๆอะค่ะ ที่นั่งจะไม่พอเนาะ อันนี้เราเดินมาจนถึงหน้าร้านของทางโซน2แล้วนะคะ บางคนก็คือจอดรถริมถนนนะ นี่ดูหันด้านนี้ให้ดู มุมนี้คือที่นั่งของโซน2ค่ะ ห้องอาหารจะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆตรงโซนนี้ถ้าช่วงร้อนๆเขามีแอร์นะ แต่ว่าวันนี้เขาเปิดกระจกรอบหมดเลย ถ่ายจากตรงนี้แล้วกัน นี่ค่ะ น้ำตกตรงหน้าคาเฟ่เหมือนกันนะคะ คาเฟ่ทางโซน2ก็มีชั้นบนด้วยนะคะ จะนั่งชั้นล่างหรือชั้นบนก็ได้นะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมของสวนทั้งหมดค่ะ เครื่องดื่มของไม้เฮือน 60 อันนี้คาปูชิโน่เย็นนะคะ ราคาแก้วละ 75 บาท เบเกอรี่เก่งลืมถ่ายคลิป เดี๋ยวลงเป็นรูปให้ค่ะ ถ่ายไม่ทันกินก่อน